พอแปะเสร็จแล้วผมก็มาตั้งไว้ใน ที่ลำไรเนาะที่โป่งๆอะครับ ครับ แน่นเลยครับ กาวยาคูเป็นยังไง เนี่ยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มากับรายการ ลดขยะลดโลกร้อนนะครับโปรเจกต์นี้เช่นเคย กาวยาคู เกิดจากเบนซิน ผสมกับขวดยาคู น้ำมันเบนซินน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 91ได้หมดนะครับ พัสดุที่มันเป็นแก้วอย่างเงี้ยครับใส่ปิดฝาให้แบบปิดฝาสนิทอ่ะ มีเยอะนะ
เออ
เป็นแบบเนี้ย
ไม่รู้ว่าเขาตาย
หมามันไม่รู้อ่ะ
เขามารอ หนาวด้วยเนี่ยต่างประเทศอ่ะ มีเยอะเหมือนกันนะคนหัวใจวายอยู่ดีๆก็ไป
สมกับน้ำมันทิ้งไว้คืนนึงมันก็จะละลายเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ต้องตกใจนะไอ้สีแดงๆลาเบลตรงเนี้ยวันที่หนึ่งมันยังละลายไม่ดีวันที่หนึ่งเห็นเป็นตัวอักษรตัวสีลอกสินะมันเนี่ยนี่2-3 วันละนี่3 วันละละเอียดเลยครับนี่ผมดูมาจากในช่อง YouTube ช่องนึง นะเป็นช่องแนะนำอ่ะ ผมก็เลยมาทำบ้างนี่อันนี้ติดไปเมื่อวานนี่ถ้าทิ้งไว้วันนึงเนี่ยแข็งเลย ถ้าให้แข็งดีประมาณ2-3 วัน ใช้ไม้จิ้มก็ได้นะมันใหญ่ดี ซ่อม ไอ้ลูกโป่งลูกปั้นหัวขาดหัวแตกนะ ผมก็ซ่อมนะ แต่ก่อนมันล้มบ่อยเงี้ยผมใช้กาวลาเทค แต่กาวลาเทคเนี่ย มันก็ติดอยู่ได้ระดับหนึ่งอะแต่มันไม่แน่นเท่าไหร่ เพราะเวลาเอาไปเอาดอมันโดนความชื้นเดี๋ยวมันก่อคอนอีก นะแล้วก็เคยติด ใช้ปืนยิงกาวร้อนแบบพลาสติกแบบแท่งๆอะกาวร้อนแบบนั้นอะ มันก็ติดนะแต่มันก็ไม่ทนทานเท่าไหร่ แต่ดูแล้วเนี่ยทน เนี่ย แปะอันนี้ไว้ก่อนนะ เนี่ย พอดีนะอุดตรงนี้ มันจะได้เป็นชิ้นเดียวกันเนาะ ปิดคาราเบลไปเลยนะครับปิดทับคาราเบลไปเลย พรุ่งนี้มาลอกออกนะ ทิ้งไว้ พยายามให้วัสดุสะอาดนะครับตรงที่เราจะจุดจะเชื่อมต่อกัน แล้วอันนี้ก็เกลือลงไปเลย ให้มันซึมเข้าไปในเนื้อปูนเนาะ ผมว่าผมดูแล้วลักษณะพวกเนี้ยกาวแบบเนี้ยติด พวกปูนอ่ะดีมากเลย ติดพวกปูนพวกโอ่งแตกพวกไหอะไรเงี้ย จะคงจะกัน ซ่อมพวกนี่เนี่ย วัสดุแบบนี้ เดี๋ยวปาดแล้วเนาะอันที่ล้นมา คือกระสอบจะหล่นไหม ใส่เท่านี้ อย่างนี้ ไม่เหนียวนะอยู่นี่นะทิ้งไว้2 วันเนี่ยแห้งสนิทเลยนะ เนี่ยแล้วมันเหมาะกับอยู่ outdoor เพราะมันโดนน้ำก็ไม่เป็นไรละ เพราะมันแข็ง แข็งแล้วครับ มันเป็นกาวยาคูเนาะ ก็กลับคืนสภาพเป็นเหมือนขวดยาคูนะ เนี่ย แน่นเลยนะครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ กระผมจะจากลา คลิปนี้ไปนะครับกับ โปรเจกต์ลดขยะลดโลกร้อนนะครับผม
ตรงนี้ต้องมือเขา
ก็ไว้ชมคลิป
มือกำลังจับร่มมา
ใหม่ๆในครั้งหน้านะครับว่า
ที่เขาไว้ปักกลด
จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอยติดตามกันไว้นะครับ ก็แนะนำว่าให้กดติดตามไว้หรือว่ากด ไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับนะเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ